บริษัท ฟู้ดโปรเจกต์ สยามจำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายวัตถุดิบอาหารคุณภาพพรีเมียมนานาชาติ จัดกิจกรรม Hotate Lover Month by Food Project Siam ภายใต้โครงการส่งเสริมการประชาสัมพันธ์หอยโฮตาเตะหรือหอยเชลล์นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นโดยเจโทร กรุงเทพ Hotate Festival เทศกาลหอยโฮตาเตะส่งตรงจากญี่ปุ่น ภายในงานผู้เข้าร่วมได้สัมผัสประสบการณ์ชิมหอยโฮตาเตะแท้ ส่งตรงจากญี่ปุ่น ล็อกคุณภาพรสชาติความสดอร่อยจากทะเล ส่งตรงถึงมือคุณดุจมีชาวประมงมาให้ พร้อมพบปะพูดคุยกับผู้ประกอบการร้านอาหารชั้นนำและแขกรับเชิญพิเศษ เชฟลัท ลภัสสร จิระจุรีชัย จาก MasterChef Thailand ซีซั่นสอง ที่พร้อมรังสรรค์เมนูที่ใช้หอยเชลล์โฮตาเตะมาสาธิตพร้อมสูตรเด็ด
ในครั้งนี้เนี่ยนะคะ Food Project Siam จำกัดนะคะ ผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายนะคะ วัตถุดิบอาหารพรีเมียมคุณภาพเยี่ยมจาก ทั่วโลกเลยนะคะ เรารังสรรค์ เขาเรียกว่า เมนูเพื่อที่จะเป็นเมนู creation แต่ทีนี้เนี่ยนะคะ ครั้งนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าโฮตาเตะเนี่ยนะคะเป็นหอยเชลล์ที่เราอยากจะหยิบเม็ดน้ำเพชรเม็ดน้ำงามนะคะ จากท้องทะเลญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้จักจึงเป็นเหตุในการที่เราได้จัดงานในครั้งนี้นะคะ ก็ได้เชิญทางเชฟรัฐแล้วก็ผู้ประกอบการนะคะ มาลองลิ้มชิมเมนูนะคะ ที่ทาง Food Project นะคะแล้วก็ขอให้ทางเชฟรัฐเนี่ยช่วยรังสรรค์เมนูขึ้นมานะคะ คือหอยเชลล์โฮตาเตะเนี่ยนะคะ เป็นหอยเชลล์ที่มีแหล่งกำเนิดที่ หมู่เกาะฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งความเป็นเพชรน้ำงามเนี่ยแล้วก็เป็นสิ่งที่ ขายดีตลอดกาลเพราะนะคะ เพราะว่า รอบๆทะเลที่ ฮอกไกโดเนี่ยนะคะ มีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหอยเชลล์นะคะที่จับจากบริเวณนั้นหรือเลี้ยงในบริเวณนั้นเนี่ยจึงมีความสดนะคะ แล้วก็มีเนื้อสีขาว มีความแน่นแต่ว่านุ่มนวลแล้วก็มีรสหวานอย่างที่ทุกท่านได้ลองชิมดูแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะจึงขอฝากนะคะหอยเชลล์โฮตาเตะนะคะ เอาไว้ให้ร้านอาหารแล้วก็ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยให้ลองชิมดูอย่าง เต็มเลยนะคะ หลากหลายเมนูค่ะประการที่หนึ่งนะคะเป็นเพราะว่าหอยโฮตาเตะเนี่ยนะคะเป็นวัตถุดิบอาหารญี่ปุ่นที่เป็นอาหารทะเลที่แบบยอดฮิตในญี่ปุ่นนะคะแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์นะคะ ปกติ scallop เนี่ยนะคะก็จะมีจากหลากหลายแหล่งนะคะ ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าลูกค้าของทาง Food Project Siam เนี่ยนะคะ มีส่วนที่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเยอะมากด้วยนะคะ ก็เลยได้รับการ เรียกร้องด้วยเหมือนกันนะคะว่าอยากได้วัตถุดิบอาหารที่แบบ คงคุณค่ามากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยรังสรรค์นำเข้ามานะคะแล้วก็เป็นเมนูที่เขาเรียกว่าเป็นวัตถุดิบอาหารที่ขายดี แล้วก็เมนูตามร้านอาหารเนี่ยก็ได้รับความนิยมด้วยค่ะอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แต่ว่านะคะบางทีเนี่ยด้วยคนไทยเนี่ยมีความสงสัยว่าเอ๊ะหอยโฮตาเตะเนี่ยคือหอยอะไรนะคะ จริงๆก็คือหอยเชลล์ที่มีแหล่งกำเนิดนะคะที่ฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้ววันนี้ที่ให้เอามาชิมกันเนี่ยนะคะเป็นเกรดซาซิมิเลยนะคะ เป็นเกรดที่รับประทานสดได้นะคะ รับรองได้ว่าเรื่องคุณภาพอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ไม่มีผิดหวังนะคะการขนส่งเนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ เพราะว่าทาง Food Project สยามเนี่ยนะคะ เราให้บริการ สามร้อยหกสิบห้า วันเพื่อรองรับกับร้านอาหารนะคะ ในการเติบโตของร้านอาหารด้วยนะคะ ดังนั้นการขนส่งเนี่ยเราให้ความสำคัญตั้งแต่ต้นทางเลยนะคะ ต้นทางก็คือจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ มีการ คิว เอ มีการแบบให้ Certificate นะคะ รวมถึงวัดในเรื่องของคุณภาพ ตั้งแต่การนำเข้าแล้วก็ห้องจัดเก็บด้วยนะคะ ไปจนถึงการขนส่งไปยังร้านค้าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกท่านเนี่ยมั่นใจได้เลยค่ะว่า Food Project เนี่ยใส่ใจมากๆนะคะในเรื่องของคุณภาพ เพราะว่า Food Project เองเนี่ยนะคะ Food Project สยามเนี่ยเปิดทำดำเนินการมาแล้ว สามสิบหก ปีแล้วนะคะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะจึงได้รับความไว้วางใจเป็นอย่างสูงนะคะ
อืม
จากผู้ประกอบการร้านอาหารโรงแรมแล้วก็ต่างๆด้วยนะคะ
โอ้วันนี้ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าปกติแล้วอ่ะหอยเชลล์โฮตาเตะเนี่ยมันไม่ได้หาทานง่ายๆค่ะแต่พอ
ใช่ค่ะ
Food Project เนี่ยนำเข้าเข้ามาใช่ไหมคะ มันทำให้เชฟร้านอาหารแล้วก็บุคคลทั่วไปเนี่ยได้มีโอกาสได้ทานหอยโฮตาเตะมากขึ้นขอบใจมากๆ เพราะว่าด้วยความที่เขามีของ Food Project อะค่ะเขาจะมีหลายไซส์ให้เลือกนะคะ เวลาการใช้งานก็จะใช้งานง่าย เราสามารถเลือกได้ว่าเออเราจะทำเมนูไหนแล้วใช้ไซส์ไหนให้เหมาะกับแต่ละเมนู แล้วความสดคุณภาพเนี่ยคือที่หนึ่งเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเชื่อใจ Food Project ได้เลย
ขอบคุณทาง Food Project นะครับที่นำวัตถุดิบดีๆ เข้ามาในเมืองไทย แล้วก็ขอบคุณเชฟเชฟรัฐนะครับผู้มีประสบการณ์หลากหลายนะครับ ก็รังสรรค์เมนูแล้วก็ create เมนูทำให้ทางผู้ประกอบการอย่างตัวพวกผมเนี่ยสามารถไปต่อยอดไปทำอย่างอื่นต่อได้นะครับ ทั้งวิธีการเอ่อทำละลายนะครับ การจัดเก็บต่างๆ ต้องขอบคุณมากๆครับ ผมว่าจริงๆ ผมใช้บริการหรือว่าเป็นอยู่กับ Food Food Project มา สิบ สิบ ปีเต็มครับปีนี้
ขอบคุณเลยค่ะ
ต้องต้องขอบคุณทาง Food Food Project จริงๆ เพราะว่านำวัตถุดิบดีๆนะครับหลากหลายทั่วโลกดีกว่านะครับนอกจากทางเอ่อทางญี่ปุ่นหรือว่าทางทางทางยุโรปอย่างเดียวนะครับ ก็หนึ่งเรื่องงานบริการแล้วก็วัตถุดิบในเรื่องของคุณคุณภาพที่แน่นอนตรงตามปกตามใบออเดอร์ต่างๆของเรานะครับต้องขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณค่ะ อ่าที่อยากฝากถึงผู้ประกอบการเนี่ยต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะทั้งผู้ประกอบการทั้งหลายนะคะที่อ่าให้ความไว้วางใจกับ Food Project นะคะสิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือ Food Project เนี่ยนะคะเรามีวัตถุดิบอาหารนำเข้าจากนานาชาติทั่วโลกเลยนะคะไม่เพียงแต่อาหารญี่ปุ่นนะคะเครื่องปรุงนะคะเนื้อนำเข้านะคะอื่นๆอีกมากมายเนี่ยเรามีเยอะมากเลยนะคะซึ่งถ้าหากว่ามองหาวัตถุดิบในการประกอบอาหารแล้วแล้วก็ติดต่อทาง Food Project ได้เลยค่ะ รับรองค่ะไม่ผิดหวังนะคะ